วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบแปดนาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณตำหนักทิพย์พิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ทรงบำเพ็ญพระกุศลทรงอุทิศถวาย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการนี้ทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย และทรงถวายราชสักการะพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร แล้วทรงศีล เมื่อพระสงฆ์สิบรูปสวดพระพุทธมนต์จบ ทรงประเคนสำรับภัตตาหาร ถวายแด่พระธรรมพัชรญาณมุนี สถานพำนักสงฆ์บ้านไร่ทอศรี ประธานสงฆ์และพระสงฆ์ตามลำดับ จากนั้นทรงถวายเครื่องสังฆทานและเครื่องไทยธรรม ทรงทอดผ้าไตรจำนวนสิบไตร ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา แล้วเสด็จไปทรงประเคนผ้าไตรแด่พระธรรมพัชรญาณมุนี ทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการ ทรงกราบลาพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่เก้าแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ โดยตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์ ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมายเพื่อพัฒนาประเทศชาติให้ทัดเทียมนานาอารยประเทศ รวมถึงพระราชทานโครงการพระราชดำริในพื้นที่ต่างๆ เพื่อช่วยเหลือราษฎรทุกหมู่เหล่าให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีสุขภาพอนามัยที่ดี มีการศึกษา มีอาชีพ และมีรายได้ที่มั่นคง